ยินดีต้อนรับสู่นครปากเซนะ เป็นเมืองหลวงทางภาคใต้ ก็จะมีภูเขาสองฝั่งสองฟากนะข้ามแม่น้ำไป เดี๋ยวโห คือหมอกลงเยอะมากนะ แล้วตอนนี้เหมือน เขาจะทำขอบ เขาเรียกขอบอะไรอะขอบแม่น้ำนะ สวยงามเลยนะแข็งแรง ดินก็ไม่ถลายแล้วก็ดูดีไปเลยนะ นี่ครับปากเซ <coughs> ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลหลักเมืองนะ เลี้ยวขวาไป สวย นี่ก็เป็นศาลหลักเมืองนะติดข้างวัด โพ รัตนะอะไรสักอย่างเนาะเนี่ยศาลหลักเมือง ปากเซสู้ขอให้ลูกไอ้หลานถูกหวยรวยเบอร์ทำ อะไรกันได้แต่สิ่งดีๆแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะไปตลาดนะ สวยนี่เป็น ร้านที่ เราเอา มาเช่ารถนะนี่เจ้าของร้านมาแล้ว ฝนตก โรงแรมลาวเจริญ เหมือนฝนจะลงเม็ดหน่อย โอ้นี่วันนี้มีตลาด เดี๋ยวอ้อมไปฝั่งนะ ตอนนี้ก็จะมีของกินหน้าโรงพยาบาลเนาะ ก็จะขายพวกปิ้งไก่อะไรพวกนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะข้างตลาดเลย ขายเสื้อผ้านะ ข้างในนี่ก็จะเป็นตลาดเขาเรียกตลาดโอท็อปนะ ไม่รู้แต่เช้านี่ร้านประจำที่ผมมากินจะเป็นร้านต้มเนื้อไม่รู้ว่ามีขายหรือเปล่าเนาะไม่น่าจะมีขาย นี่จะเป็นตลาดนั่งกินนะเพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลเนาะ เป็นพวกเฝอพวกอะไรเนี่ย ตลาดดวงดีพลาซ่า <coughs> นี่ส้มหมูพวกข้าวพวก ผลไม้ต่างๆนะ โอ้ผลไม้เขาเยอะมากเลยนะ เอาไว้แบบอยู่ใกล้โรงพยาบาลเนาะก็เอาไว้เอาไปฝากคนป่วยบ้างอะไรบ้างอะไรนะประมาณนี้ ลงนั่งเล่น ตรงนี้ก็จะมีที่แลกเงินแต่วันนี้หยุดนะ เปิดอีกทีวันที่ 13 โอ้ หยุดนานเว้ย โอเค ออกซ้าย ขับรถก็ต้องดูหน่อยนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็อาจจะขับรถเร็วหน่อย ก็จะมีกาแฟเมซอนอะไรพวกนี้ด้วย เราเคยวิ่งเลนซ้ายวันหนึ่งมาเล่นวิ่งเลนขวาแล้วก็งงนะ มีร้านเฝอฮะ ฝนกำลังจะลงเม็ดนะ ลงเม็ดหน่อยๆ รถใหญ่เข้ามาให้เข้าไปก่อน จะลงเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยตรงนี้ <coughs> โซนของกิน ขายไข่ ใส่ซาลาเปา ขนมหวาน เดี๋ยวนี้ขนมหวานแบบของไทยก็มีกินทั่วนะ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม กัมพูชา ลาว อุ้ยนี่ร้านนี้ร้านเฝอ คนกินเยอะมากเลย เป็นร้านขายขนม ห่อปอเปี๊ยะ โซนนี้ก็จะมีพี่น้องชาวเวียดนามอยู่เยอะนะ เนี่ยเขาก็จะมีขนมอะไรพวกนี้นะ ห่อตักขายเลย เป็นโซนขายขนมเหมือนกันเถอะนะ ช่วงเช้า โอ้ ตรงนี้กำลังสร้างถนน ไปไม่ได้ มีตึกทรงเก่าๆ ขายเป็นพวกขนมทอดอะไรพวกนี้นะ ปาท่องโก๋เอยกะหรี่ปั๊บเอยนะ ขายคล้ายๆกัน โอเค เดี๋ยวเราให้ดูยาวๆจนถึงตลาดแล้วกันเนาะว่าในเมืองปากเซนี่เขามีอะไรบ้างเนาะไหนๆก็ไหนๆอันนี้น่าจะเป็นถนนรอง เลี้ยวซ้ายไปก็น่าจะออกถนนใหญ่ไฟแดง รถใหญ่มาเขาจะเลี้ยวโอ้นี่ออกตลาด จอดหน้า <coughs> โรงแรมพอดี โรงแรมนี้ก็ขึ้นชื่อเสียงนะ ดังนะ ไปนครหลวงเวียงจันทร์667นะ แล้วก็ไปสะพาน2 กิโล สัญลักษณ์ของเมืองนี้ก็ที่รู้ๆนะก็คือปราสาทวัดภูนะก็จะเป็น วงเวียนปราสาทวัดภูนะ นี่ เหมือนฝนจะลงเม็ดพี่น้องลงไปปล่อยนะ หน้าฝนก็อย่างนี้แหละเนาะ นี่มีปั๊มน้ำมัน ร้านแหนมเนือง เมื่อเช้าฝนตกหนักน่าจะตลาดน่าจะแฉะเนาะ วันนี้เป็นวันธรรมดาไอ้วันอาทิตย์นะก็เลย คนจะไม่ค่อยเยอะนะก็ช่วงนี้ก็คงจะนอนกัน นี่ข้าวจี่ ร้านขายข้าวจี่ มีหลายร้านนะเส้นนี้ นี่เป็นป้ายรถเมล์ไม่รู้ว่ามีรถเมล์ขึ้นหรือเปล่า ก็ได้หลบฝนอยู่นะ โอ้ธนาคารนี้ <coughs> SCB เดี๋ยวก็มีรถขายข้าว นี่เป็นตลาดให้เข้าไปก่อน <coughs> เดี๋ยวเราจะขี่รถเล่นไปอีกหน่อยนะ หาของกินแปลกๆนะ แต่ ที่นี่ก็คงไม่ค่อยมีอะไรแปลกเท่าไหร่เราก็กินคล้ายๆไทย คล้ายๆเวียดนามนะ บางเมืองก็ คล้ายๆจีนนะก็มีหลายอย่างเนี่ยคล้าย หลายอย่างโอ้ยรถใหญ่มา ขี่เมืองลาวนี่ก็ดูอันตรายหน่อยนะ นี่อาหารเช้าแถวนี้ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เนี่ยอันนี้เป็นแท็กซี่นะแท็กซี่ก็มีหลายคันแล้วนะโอ้ อาหารเช้า เนี่ยผมจะมากินร้านเฝอ เมกกี้นะสรุปก็คือ ไม่เปิด <laughs> ฝนตกละ นี่ปตท.ใช้ออกซิเจน โอ้ฝนตกหนักเลย ลงเม็ดเยอะเลย นี่ครับปากเซครับพี่น้อง ยังดีที่มันยังไม่ร้อนนะ ก็เลยแบบสบายหน่อย หาร้านกาแฟนั่งเล่น นี่รถไปกัมพูชานะพี่น้อง ของรัตนะอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่ามีกี่โมง นี่ก็จะมีเซเว่น โอเคเรากลับรถดีกว่านะ นี่เขาขายเป็นอะไรนะ ขนมน่าจะเป็นพวกปาท่องโก๋หรือเปล่า จะมีแม่ค้าขายขนมริมทางนะ ถ้าคนมันเยอะเนาะ โอเคขอบคุณที่ติดตามครับกินม่วนไตครับ